แล้ว
ผมบอกเลยครับคุณผู้ชมน้ำราดหน้าของแม่อร่อยมากกินกันไม่เบื่อทำแบบนี้หมูนุ่มแน่นอนครับคุณผู้ชม
ค่ะ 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 ราดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
อืม ไข่ก็ใส่อย่างนี้เลย
เส้นเขาก็จะกรอบๆนะคะหมูที่เราหมักไว้ นี่ค่ะ
อืม ของแม่นี่ทำง่ายๆนะครับโหแต่ผมกินหลายรอบแล้วอร่อยอร่อยน้ำราดหน้า
ค่ะ อืมเราใส่ไปเลยวุ้นน้ำเขาจะสวยมากค่ะสี
อืม
อืม
อ๋อกรอบๆครับกรอบๆราดหน้าเส้นใหญ่กรอบ
ค่ะ ต้องราดแล้วก็กินเลยนะคะถึงจะอร่อยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนนิดนึง
ค่ะ
อ่า
อืม
นี่ วันนี้
วันนี้ยามฝนตกนะคะกินอะไรที่มันร้อนๆ
อืม ผมเดาก่อน
อ่า
ผัดซีอิ๊ว
ไม่ใช่ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้คุณยายจะทำราดหน้าเส้นใหญ่กรอบนะคะ
โอ้เส้นใหญ่กรอบ
ค่ะ
เป็นราดหน้าเหรอครับ
ค่ะเป็นราดหน้านะคะ แล้ว
ผมบอกเลยครับคุณผู้ชมน้ำราดหน้าของแม่อร่อยมากกินกันไม่เบื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวคุณยายก็จะหมักหมูเองนะคะวันนี้
อืม
มีของเยอะวันนี้ของเยอะมากแต่อร่อยชัวร์ค่ะ
นี่
อ่ามาค่ะ
มีอะไรบ้างครับมา
อันนี้เส้นใหญ่ของคุณยายนะคะหนึ่งกิโลอันนี้มีไข่นะคะห้าฟอง
โอ้
อันนี้สำหรับเส้นนะคะอันนี้สำหรับน้ำนะคะ
อืม
<coughs> ก็จะมีผักคะน้าหนึ่งกรัมดอก ดอกกระหล่ำนะคะพอดีของคุณยายมีอยู่ในตู้ ครึ่งหัวนะคะแล้วก็จะมีหมู
อืม
หมูส่วนไหนก็ได้ค่ะเราหั่นให้บางๆนะคะ เราหั่นแบบบางๆแล้วก็อันนี้ครึ่งกิโลนะคะอันนี้สำหรับทำน้ำราดนะคะจะมีกระเทียม สี่กลีบนะคะสับก่อนนะคะแล้วก็จะมีเต้าเจี้ยวสามช้อนโต๊ะอันนี้น้ำมันหมูของคุณยายนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม อันนี้คือสำหรับหมักหมูไอ้น้ำราด
ค่ะ น้ำราดนะคะ โอ้เดี๋ยวคุณยายขอโทษนะคะนี่อันนี้อันนี้หมูของของหมูอยู่ตรงนี้นะคะอืม
เอาหมูอยู่นี่
ค่ะเอาหมูนี้ แล้วอันนี้นะคะสำหรับน้ำนี่ค่ะก็จะมีน้ำเปล่าสองร้อยมิลลิลิตร แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะ จะมี ซีอิ๊ว ดำนิดหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้สำหรับน้ำนะคะ อันนี้
อ่า
อันนี้มาส่วนผสมของ น้ำราดหมักหมูกันนะคะก็จะมีหมูครึ่งกิโล
ครับ
ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม
พริกไทยป่นนิดหน่อยไข่สองฟอง น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดานิดครึ่งช้อนชานะคะ
ครับ
น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ
อันนี้ทำหมู
หมัก ค่ะทำหมูค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ
อืม หมักหมูกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็ยังมีเสียงฝนป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะกันหน่อยนะครับ
ค่ะ <laughs> ฝนตกทั้งคืนนะคะวันนี้
อืมทั้งคืนผมนึกว่าจะไม่หยุดซะแล้ว
<laughs> ก็ยัง
สุดท้ายก็ไม่หยุด
ค่ะไม่หยุดค่ะแต่ยังซาลงมาหน่อยนะคะเมื่อคืนนี้แรงมาก มาค่ะ ยายก็ใส่อันนี้ลงไปก่อน นี่ค่ะเบกกิ้งโซดานะคะครึ่งช้อนชาค่ะ
อืม เอาผสมลงน้ำก่อน
อันนี้ จะทำให้หมูนุ่มนะคะ
อืม ทำแบบนี้หมูนุ่มแน่นอนครับคุณผู้ชม
ค่ะ ราดลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ
ผมเห็นแม่ทำหลายรอบแล้วอย่างเงี้ย ใส่เบกกิ้งโซดา
แล้วเราตอก ตอกไข่ใส่ไปเลย
ไข่ไก่ครับ สองฟอง
ค่ะ นี่ค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ
อืม
น้ำมันงาค่ะ
โอ้น้ำมันงาหอม
ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะเอ้ยน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาล
พริกไทยป่นทุกอย่างลงได้หมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขยำเพื่อหมูของเราจะได้นุ่มนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
เงี้ยต้องขยำใช้เวลานิดนึงครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหมูจะได้หมูนุ่มเลยนะครับ
นุ่มมากค่ะ
หอมๆเลยครับหอมน้ำมันงาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ หอมน้ำมันงา อืมนี่ค่ะ หมูยายก็ได้ประมาณนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวคุณยายจะเอาไว้งี้ก่อนนะคะหมักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปทอดเส้นกันนะคะ
ทีนี้เราทอดเส้นนะครับ เมนูนี้นี่คือเป็นเส้นใหญ่แต่ว่าเป็นเส้นใหญ่กรอบ
ค่ะ
ยังไม่เคยกินเลยเนี่ยเคยกินแต่ราดหน้าแบบเส้นใหญ่อ่ะ
มีแต่แต่เคยเคยเคยทำแต่เส้นหมี่กรอบให้ลูกกิน
อืม วันนี้เป็นเส้นใหญ่กรอบครับคุณผู้ชมพิเศษมาก
ค่ะ
นี่
เดี๋ยววันนี้เราจะทอดทีละ ทีละแผ่นนะคะ
ทอด
ของอร่อยอร่อยต้องทอดใจเย็นๆนะคะ
ทอดทีละ
นี่ค่ะ ไข่หนึ่งฟองนะคะท่านผู้ชม
เส้นใหญ่กรอบอย่างเงี้ยต้องกินกินสดใช่ไหมแม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทอดทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะคายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ มันมันจะไม่มันจะไม่อร่อยแล้วมันก็จะไม่ค่อยกรอบ
อืม เนี่ยครับคุณผู้ชมทอดเส้นใหญ่กันก่อน จะกินเมื่อไหร่ก็จับมาทอด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยายจะลองก่อนนะคะว่าน้ำมันร้อนไม่ร้อน ยังไม่ร้อนดีนะคะแป๊บหนึ่ง
อืม ต้องใช้น้ำมันร้อนๆหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะกระยุ่มเอาแค่พอจานนะคะนี่
อืม
นี่ค่ะ
อ๋อนี่มีพองๆมาแล้วนะครับ
นี่ค่ะไข่
ไข่ก็ใส่อย่างนี้เลย
ค่ะค่ะใส่ไปอย่างนี้เลย หรือใครจะคลุกตอนเวลาเราจะใส่คลุกก็ได้นะคะนี่
อืม
แต่ต้องใช้ไฟแรงหน่อยนะคะนี่ค่ะ
นี่ทอดเส้นใหญ่ ผมผมไม่เคยกินจริงครับแบบนี้
เดี๋ยวเรารอให้เขากรอบก่อนค่ะ เดี๋ยวยายจะกลับด้านนะคะ อืม
อืม สวยงามครับมีไข่ด้วย เหมือนไข่เจียวผสมนะแม่เนาะ
ค่ะ มันเดี๋ยวมันจะกรอบนะคะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากให้ไข่เคลือบเส้นหมดเลยท่านผู้ชมก็แบ่งเส้นมาแล้วก็เอา ไข่คลุกไปเลยนั้นเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ทอดเลยก็ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ หรือบางท่านไม่ต้องถ้าไม่อยากกินไข่ก็ เอาเส้นเปล่าๆได้เลยนะคะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ
อืม ได้ทั้งสองอย่าง
ค่ะนี่ค่ะเส้นเขาก็จะกรอบๆนะคะ นี่ค่ะเส้นใหญ่ก็กรอบแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะพักไว้ก่อนค่ะ อืม
นี่เราทำแบบพอดีจานนะครับคุณผู้ชมวันนี้
ค่ะ นี่นะคะ กรอบๆนะคะเดี๋ยวคุณยายจะพักไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ
เราก็ใช้ไฟแรงในการทอดเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ คุณยายใช้ปิดแก๊สก่อนนะคะ
ได้เส้นใหญ่กรอบแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ทีนี้เรามาทำน้ำราดกันนะคะ
อืม
เปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะยายรอแล้วนะคะ
นี่น้ำมันหมูนะครับ
ค่ะ ระวังนะคะ
อ๋อ
ท่านผู้
ปอแปะปอแปะเลยครับกระเทียมครับคุณผู้ชม
กระเทียมใส่ลงไปเลยนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะใส่ไปได้เลยค่ะ
เต้าเจี้ยวครับ แต่น้ำราดหน้าก็ทำไม่ได้ยากอะไรนะครับ
ไม่ยากเลยนะคะ
ผักสามอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
น้ำคุณยาย น้ำหนึ่งลิตรนะคะท่านผู้ชม อืม มาค่ะเดี๋ยวคุณยายปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อให้น้ำเขาเดือด
น้ำเดือดแล้วครับ
ค่ะ
เดือดเดือด
ค่ะ
เดือดเลยครับตอนนี้
มาเดี๋ยวเรามาใส่หมูกันเลยนะคะหมูที่เราหมักไว้ นี่ค่ะ
อืม ใส่ไปพร้อมน้ำได้เลยนะครับ เนี่ยจะมีข้นๆของไข่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เพราะว่าเราใส่ไข่ไปสองใบนะคะ
อืม
อืม ถ้าใครไม่ชอบน้ำข้นก็ไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้นะคะตอนหมัก
ของแม่นี่ทำง่ายๆนะครับโหแต่ผมกินหลายรอบแล้วอร่อยอร่อยน้ำราดหน้าเนี่ย
ค่ะ อืม ก่อนที่หมูจะเดือดมานะคะเดี๋ยวเราจะมาละลาย แป้งข้าวโพดกันก่อนนะคะ
นี่ตัวนี้จะทำให้น้ำแบบข้นเหนียว
ค่ะข้นเหนียวนะคะเราก็จะเพิ่ม ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยนะคะนี่
เอาใส่ในนี้ก็ได้หรอแม่
ค่ะเวลา เราใส่ไปเลยวุ้นน้ำเขาจะสวยมากค่ะ
กาแฟแล้วนะครับเนี่ย
<laughs>
เป็นกาแฟเลย
ค่ะ
หมูเราเนี่ยครับ รอให้สุกก่อนใช่ไหมแม่
ค่ะแป๊บนึง นี่ค่ะ
หมูเริ่มสุกแล้วครับ
คุณยายก็จะใส่แป้งเวลาใส่แป้งเราต้องคนไปด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะนอนก้นนะคะ
อืม ใส่ไปหยอดไป
ค่อยๆใส่ ค่ะค่อยๆใส่ค่อยๆคนนะคะ นี่ค่ะ
แป้งข้าวโพดใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะถ้าใครมีไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งมันได้นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ น้ำเราก็จะสวยๆแล้วนะคะสี
อืม
นี่ค่ะ
ไปก็ผักครับ
ผักเลยค่ะ
ของเข้ากันต้องคะน้าเนาะ
คะน้าค่ะ แต่ยายชอบดอก ดอกกระหล่ำด้วยนะคะ
<laughs> อืม
<laughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ
ดอกกระหล่ำอร่อยครับ
อันนี้คุณยายล้างมาแล้วนะคะเรียบร้อย นี้เราก็รอให้เขาเดือดหน่อยแค่นั้นแหละค่ะก็เสร็จ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ
เดือดปุดๆมาแล้วครับ
อ่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะคุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
อืม
อืมนี่ค่ะ
เรียบร้อยเลยครับ มาลงจานกันเลยไหมแม่
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวลงจานกันเลยนะคะ
จะได้ชิมนะครับหิว
หิวหิวแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>
อันนั้นก็เดี๋ยวเก็บไว้ทำหลายๆรอบนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่ หน้าตาน่ารักราดหน้าแม่ดีมาก อ๋อมันต้องกินแบบตัดๆแล้วเนาะ
ค่ะ นี่นะคะ
ไม่ตัดจะแยกยาก
เราจะได้กินง่ายๆค่ะท่านผู้ชม
ผมลองจับอ๋อกรอบๆครับกรอบๆ
ค่ะ เดี๋ยวนี้คุณยายจะเอาพอดีคำนะคะ
อืมกรอบๆเดี๋ยวนั้นเนี่ย เสียงตัดนะครับ
เส้นของคุณยายนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาราดกันแล้วนะคะ
นี่ไง ราดหน้า เส้นใหญ่กรอบ
ค่ะ
แต่หน้าตาดูดีเลยไหม
ถ้า ถ้าทำแบบนี้นะคะ ต้องราดแล้วก็กินเลยนะคะถึงจะอร่อยนะคะอืม
อืม
นี่ค่ะ
มีดอกกระหล่ำด้วยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโรยด้วยพริก กินราดหน้าขาดไม่ได้นะคะคือพริกไทยค่ะโรยหน่อยๆนะคะนี่ค่ะ
อืมเรียบร้อยเลยครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ราดหน้าเส้นใหญ่กรอบสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
นี่คุณผู้ชม วันนี้เส้น
ยายชิมน้ำก่อนนะคะนี่
เส้นแบบไม่เหมือนเดิมนะครับแบบเนี้ย ปกติผมกินเส้นใหญ่เนาะ
ค่ะ
มีกรอบบ้าง
น้ำเราพอดีเลยนะคะอร่อยมากหอม
อืม
นี่
น้ำแม่นี่เหมือนเดิม
นี่ค่ะ
มือนิ่งมากนะครับคุณผู้ชม รสมือแม่เนี่ย นิ่งทุกรอบ เป็นไงเส้นใหญ่กรอบ
อือหือ เขาจะมีความหอมนะคะหอมฝ่าที่เราไม่ทอด
อืม อืม
ถ้าเราไปผัดอ่ะเราก็จะหอม ของพวกซีอิ๊วดำอะไรพวกนี้นะคะแต่เราเอามาทอดกับไข่อย่างนี้หอมหอมแล้วก็กรอบอร่อยค่ะ
อืม
อีกรสชาติหนึ่งเลยค่ะ
อืม อีกรสหนึ่งเลย
ค่ะ
นี่คุณผู้ชม
คุณยายก็บอกไม่ค่อยถูกแต่อร่อยเดี๋ยวให้ลูกมาชิม <laughs>
ผม อ๋อมางั้นก็เอากันเลย
ค่ะ
มาครับชิมมั่ง
อร่อยจริง
อยากรู้เหลือเกินว่าเส้นใหญ่กรอบเป็นเป็นเป็นยังไงนะครับ
หนูลองเลย
อืม
มันจะหอม หอมกว่าการที่ว่าเราเอาไปผัด
แต่ขาดไม่ได้พริกไทยต้องรวยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ราดหน้านะ อืม เข้ากันนะ จะมีความกรอบนอกหนึบใน
ค่ะ
ไม่ใช่นุ่มนะครับมีความหนึบ แต่อร่อยอ่ะ
มัน มันจะหอมอะ
มัน มันได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ ถ้าไก่ถ้าท่านผู้ชมกินแบบไม่ปรุงนะ
อืม
รสชาติจะพอดีเลยเดี๋ยวคุณยายลองชิม
อืม
หมูนะคะ
อืมหมูนุ่มมากแม่
นี่
เขาเบกกิ้งโซดาอะไรเงี้ยทำให้หมูนุ่ม แต่เบกกิ้งโซดาต้องใส่ประมาณเนี้ยครับคุณผู้ชม
นิด นิดเดียวพอครึ่งช้อนชา
ไม่ ไม่งั้นรสจะเพี้ยนเลย
ใช่ใช่มันจะเฟื่อน อร่อยค่ะท่านผู้ชม
วันนี้วันฝนตกด้วยนะครับ
ได้เมนูใหม่ๆนะคะ
อืม
นี่แหละเส้นใหญ่เราก็จะต้องทอดแล้วก็กินเลยมันถึงจะกรอบถ้าเกิดเราทอดไว้นานๆแล้วเรา
อืม
พอทอดเสร็จแล้วเราก็ <coughs> กินเลยแล้วก็ราดเลยมันจะนิ่มอุ๊ ถ้าเราเกิดราดไว้นานๆหรือเราทอดไว้นานๆมันจะไม่กรอบ
อืม เนี่ยขนาดอยู่ในน้ำก็ยังกรอบนอกหนึบในนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมอร่อย
ผมชอบหมูอ่ะ
<coughs>
หมูมันนุ่มมากเลยอ่ะ
รสชาติพอดีมาก
อืม
<coughs> ปู่ถ้าปู่กินปู่จะไม่เติมอะไรแล้วเพราะปู่ชอบไม่ชอบปรุง
อืม
อร่อย
เวลาผมกินผมก็ไม่ปรุงนะ แต่ว่า ของบ้านแม่แม่ชอบปรุงหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ให้มีรส
ยายชอบใส่พริกนิดนึง แล้วก็น้ำส้มนิดนึง อร่อย นี่ก็อร่อยมากไม่ต้องปรุงก็ได้นะคะ
อืม ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม
ค่ะ
น้ำราดอะทำไม่ยากเลยราดหน้า
ไม่ยากค่ะแต่หมูเราหมักหมูให้อร่อยพอ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ
แต่ครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกวันนี้เส้นใหญ่กรอบราดหน้าของยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ